พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
กาแฟร้อนไหมคะกาแฟร้อนไหมคะ อุ้ยเจอตัวจริง
<laughs> สวัสดีครับผมมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากปราจีนนี่
อ๋อมาจากปราจีน
สวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับพี่ รูปหล่อเลย
วันนี้บอกว่า
นึกว่าจะไม่เจอวันนั้นมาไม่เจอ
จะพาไปเที่ยววันเด็กมารับรถก่อนว่าจะ
ไงเลือก สวัสดีครับสวัสดีครับผม หล่อจังเลย
ขนมไหมคะพี่พาไปเอาขนม
ไปของเล่นไปลูกไป ขับแท็กซี่มาจากปราจีนมารับรถที่นี่ ฝากบอกนะครับ <laughs> ถ้าจะเดินทางมานะแจ้งเฮียก่อนนะครับจะได้ส่งรถไปรับเกรงใจนะจะได้ ไม่ต้องเสียค่าเดินทางมานะครับอยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรยินดีไปรับถึงหน้าบ้านทุกคันรับประกันหลังการขายทุกคันรถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย